ก็ชื่นชอบทีมไหนครับผมพิมพ์ชื่อทีมนั้นๆนะลงในแพลตฟอร์มที่กำลังดูอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของใน Twitch และใน Facebook นั่นเองครับผม2ช่องทางครับผู้ชมครับสามารถรับชมได้ทั้งคู่เลยฮะ นี่ครับก็เริ่มเดินทัพเดินหน้าเต็มกำลังเต็มสูบเต็มไฟกันแล้วครับ นี่มีคุณผู้ชมบอกมา แข่ง5ชั่วโมงไม่มีรายการแข่ง e-sport ไหนทำได้แบบนี้แล้ว
ถูกต้องครับแข่งคู่เดียวนะนักพากย์ก็ มันๆกันไหมครับพากย์ไปดูไปเพลินๆเหมือนดูหนังครับ ก็ผมอาจจะแบบว่าไม่ได้โปรกันมากนะก็คือถือว่ามาพากย์มารับชมมา entertain คุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าไม่ให้มัน dead air หรือว่าไม่ให้มันเหงาหูจนเกินไปเนาะ
ถูกต้อง
ให้มันดูเป็นแบบนี้ดีกว่าให้แบบว่ามาดูแบบว่าให้ดูพี่ดูน้องดูสตรีมเมอร์ที่กำลัง recap เกมเกมหนึ่งอยู่เนาะรายการหนึ่งดีกว่าแบบนี้ดีกว่าครับ
ครับผมอ่ะ
จะได้ happy แล้วก็สนุกสนุกสนุกสนานพร้อมกันได้
ถูกต้องครับ
มาครับ รักใครเชียร์ใครพิมพ์ทีมนั้นมาครับผมรักเบอร์ลินเชียร์เบอร์ลินทีมพิมพ์เบอร์ลินครับ
ครับ
รักเสียไม่ได้รัก STARTOWN พิมพ์ STARTOWN พิมพ์เสียไม่ได้ครับผมมาครับ
ครับ อ่ะแล้วดูเหมือนว่าจะมีการปะทะกันครับผมพี่โกฮะ
ยังไงครับผม
เป็นสเก็ตแลนด์ครับที่เป็นฝ่ายสเกลมาครับผมแล้วสมิธโลเปสมาเจอกับสเก็ตแลนด์กันแล้วหันหลังยิงกันนะครับแบบนี้
เอ้ย เหมือนคาวบอยเลยนะจังหวะนี้ครับหูแลกกันไปครับจังหวะนี้คนละหนึ่งหมัด
หันหลังยิงกันคนละเม็ด2
นั่นแน
เม็ด
่
นี่ครับก็พยายามคุมในรูปแบบเกมที่ สามารถควบคุมได้นะครับผมสเก็ตแลนด์ก็จะพยายามไม่ออกไปเยอะจนเกินไปครับ คือถ้าเกิดสเก็ตแลนด์ตกไปคนหนึ่งเนี่ย ผมมองว่าสำหรับทีมของออสตาเนี่ยนะฮะที่จะสูญเสียแผนหรือกำลังพลไปก็
ยาก เสียเปรียบใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแบบว่าบีบ position ในการเล่นแล้วก็บีบให้เกมต้องเล่นเร็วขึ้นเพราะว่าต้องมาช่วยพี่เกตครับผม
ครับ เพราะพี่เกตแลนด์เองเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะ <laughs> ตัวหลักเหมือนกันนะ ในทีมนี่ขาดไม่ได้ครับ
คี ว่าแค่จะเป็น key man เลยก็ได้ว่าได้ครับผม
ครับ ดูเหมือนว่าเสียไม่ได้จะรู้แล้วนะครับผมว่า เบอร์ลินครับ เล่นในอุโมงค์หรือเปล่าแล้วตอนนี้โอ้โหมาแล้วครับ
จะชนกันหรือเปล่าครับยังไงครับ
โอ้ย
มาแล้
มาแล้วมาแล้วเล่นกันอุโมงค์แล้วปั๊มเลยครับผมคุณผู้ชมครับพ่อแม่พี่น้อง
ว
พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ต้องมาฟังการบัฟแล้วนะ ระวังแคสครับพี่ต๊อตติบอกฮะ
ฟังบัฟดีกว่าน้องชายมันก็บอกครับฟังบัฟดีกว่ามันนะมา
อ้าว EMP ก็วางแล้วมาจังหวะนี้ยังไงครับ
ลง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 ในวงลงในวงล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 ง ตัวหลุดอ่ะพี่เอาตัวหลุดดิ เอาตัวหลุดแม่งดิ มาตาเท้าแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา เป็นเหี้ยอะไรต้องเป็นเหี้ยอะไรต้องเป็นเหี้ยอะไร
โอ้โหโคตรหนัวโคตรเนียนัวเนียจัดจัด
อืม
มาดูไฟตรงแล้วน้องชายมาก็บอกนะพี่ว่ามีภาพนะอาจจะมีเบอร์ลินอาจจะสวนนะ
ครับผมนี่เราสังเกตเบอร์ลินครับพี่โกครับเขาวาง EMP ดักไว้เลยฮะในช่วงของปลายอุโมงค์นะครับรอบนี้การันตีเลยว่าสตาร์ทาวจะไม่สามารถเอาศพออกได้แน่
ครับผม ถูกต้องครับ ครับผม อุ้ย แล้วเริ่ม แล้วเริ่มกักศพมาตรงนี้ตรงกลางเหมือนเบอร์ลินเอาขาวมาว่ะเฮ้ย
ๆเหมือนขาวมานะ โอ้ยขาวมา
เอาว่าว
เอ้ย
เราซื้อยังไงเฮ้ย
เอาแล้วฮะแล้วดูครับ
เอาแล้วเบอร์ลินใจมาเบอร์ลินใจมาเอาเลี้ยวเอาเลี้ยวละ
งานเข้าแล้วครับแบบนี้ครับ
เอาแล้ว แบบนี้ยังไงก็จะสีบุรีแปดเด้งมายังไงเตะศพเตะไหมตรงนี้ยังไงต่อยังไล่ลำอยู่ติ่มซำยังไงตรงกลางมีบาลอนยังเข้าไปยังกันมาติ่มซำยังไงติ่มซำตรงข้ามไม่ตายยังไงต้องติดชิคาโก้มาแล้วมีดวงไฟต้องติดชิคาโก้ยังไงต่อครับน้องชายมากระเป๋า
ครับผมเข้ามาจังหวะนี้แล้วดูเหมือนดำจะสามารถกลับคืนเกมได้อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าสีดำอย่างออสตาสามารถยิงปืนฟรีได้ครับกลับกันครับนี่ครับพี่ต๊อตติชิคาโก้ก็ล้มลงไปเหมือนกันครับ
มาแล้วเมื่อกี้สีดำคืนจากข้างหลังมาครับแก้แผนมาอีกทีเฮ้ย
คืนไปคืนมา
ไอ้เหี้ยเอ๋ยมึงมโนเหี้ยแหละ
เอาว่ะ
คืนไปคืนมาครับแต่ว่าตอนนี้ศพของเบอร์ลินโอ้โห โดนกักไปเยอะเลยฮะแล้วถ้าเกิดไม่มีใครมาเอาศพของเบอร์ลินนี่ผมบอกเลยว่า ไฟจะเสียเลยฮะ
ถูกต้องครับ ต้องเสียไม่น่าจะ reset หมดนะข้างหลังเมื่อกี้
แม่ ดูภาพรวมเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นทางด้านของ เบอร์ลินนะที่ เล่นเยอะ นะครับผมชุบน้อยฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
เหมือนจะเล่นมีด เยอะนะครับผม
ยังไงครับตอนนี้มาครับ
อีตอติชิคาโก้นะ
โอ้ยวงไฟไล่ลำไหมตรงนี้ตอนชิคาโก้ยังไงต่อเอ้ย อาเรียวเอ้ยหมุนไป เมโหมุมมองนี้บอกเลยว่าทีเด็ดพระนครครับตรงนี้ฮะยังไงต่อ ลำจัด
อืม
แต่ก็ยังไม่คืนนะยังมีเบอร์ลินเหลืออยู่นะ แต่ก็ไม่แต่เสียไม่ได้เยอะมากครับจังหวะนี้ยังไงไม่น่าไหวเลยเปล่าครับเบอร์ลินตรงนี้ฮะโอ้โหโดนรัวๆเซมาอย่างนี้เรียบร้อยครับโดนโมเมชั่นไปครับจากทางเสียไม่ได้ครับ
อืม ครับ
ไอพวกตัวฟรีไอ้หน้ามึงมาดิ มีเยอะมีเยอะมีเยอะปิดชูมาดิตัวฟรีไอ้หน้า
ก็ เรียบร้อยครับต้องบอกเลยว่าภาพโดยรวมเนี่ยเบอร์ลินชุบน้อยฮะถ้าดูจากวิเคราะห์ไฟ นะครับเน้นเล่นก็คือโถมทีเดียวตายก็คือตายชุดเดียวจบเลยนะครับ
เพื่อนเดียวเพื่อนเดียว
ไปตามมาหน่อยฮัลโหลเราเยอะไปแล้วไปหารถหน่อยหารถตัวเองดิหารถตัวเองดิหารถตัวเองดิ
เฮ้ยเล่นด้วยกันดิเล่นด้วยกัน
พี่ตามไม่ร้อยพี่ไม่เข้าไม่เข้าไม่ร้อยไม่ร้อย
มี เนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรมีปากมีเสียงเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทืบนี่บอลลินต่อด้วยเป็นควายมึงไอ้สัตว์พี่เป็นไรเนี่ยพี่เป็นไร
อ่ะก็เรียบร้อยครับผมเสียงเริ่มจางๆลงไปแล้วฮะภาพโดยรวมเนี่ยการไฟท์เนี่ยต่อสู้เมื่อกี้นะครับผมดูเหมือนว่าเสียไม่ได้จะกลืนไปในส่วนของรอบแรกนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของ เบอร์ลินครับที่สามารถกลืนกลับคืนมาได้ดูเหมือนจะกลืนกลับคืนมานะแล้วก็ไปประมาณนี้ดูเหมือน่จะมีการที่เสียไม่ได้เนี่ยไปชุบหลังไฟท์ของเบอร์ลินนะ
ต้องครับ แต ถูกต้องครับเหมือนเป็นการแก้เกมของต๊อตติชิคาโก้แบบครับไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ใครสั่งเพื่อนมาหลังไฟแล้วก็พยายามบุกตีเข้ามาแล้วก็ชุบเพื่อนเกิดหมดเลยครับผม
ครับ
สวยงามมากๆครับจากการแก้เกมของทางเสียไม่ได้ STARTOWN ครับผม
ครับ เรียบร้อยครับเป็น
จึงทำให้ STARTOWN ได้รับชัยหรือว่าไฟชนะที่ไฟที่3ในเกมนี้ไปครับผม
ก็เป็นไฟที่3ครับที่เสียไม่ได้สามารถเอาชัยชนะไปได้ครับและอุ้มสอนรามโนหนึ่งครับตอนนี้ เอาต้องผ่าน EMP ครับโอ้ยแล้วบูทมาแบบนี้โอ้โห
ซิงซิงเลยครับผม
<laughs> ทะลุทะลวงครับ EMP นี่บอกเลยว่าเบรกไม่ทันครับ
ตอตติชิคาโก้ครับแหมผู้ชายคนนี้เขามากความสามารถจริงนะผู้ชายปากกระเป๋า
ปืนป่ะ
ครับผม อ้าวแล้วดูเหมือนจะเกิดนะอ้าว ยังมีคนเหลืออยู่ครับอย่างดอมโท
ปืนนะ
ทอร์นาโดขอไป
พี่ต๊อดฝั่งมาพี่ต๊อดฝั่งเห็นปะ
เป็นมือปืนนะ
เห็น
ฝั่งตรงข้าม
เออปล่อยมันเถอะเอ้ยขอปืนนะตัวเนี้ยพี่ขอเด้อ เอามาพี่
ไป
เฮ้ยมามันมีตัวนึง
เอาดิบอส มี3 4 5ศพเลย
อ่ะก็ยังไงก็ตามครับเดี๋ยวยังไง ศึกในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเบอร์ลินนี่น่าจะเก็บ
ไม่ฟังกูหลังบ้านอุโมงค์ที่เราขับเข้ามาชนกับมันอ่ะมี5ศพครับ มาเอาหน่อย
เชื่อว่าเบอร์ลินนี่น่าจะเก็บไปแขนเหมือนกันนะ
รอก็ได้รอก็ได้รอก็ได้รอ
เบอร์ลินบอกเลยนะพี่โกเจอแน่
นะ
มาบ้านผมเมื่อไหร่คุณซวยแน่แหละ
สวยจริงครับผมไม่ได้สวยธรรมดาโคตรสวยแล้วบอกให้นะเล่นกันอย่างนี้บอกเลยว่าโคตรมันโคตรสวยแน่นอนครับผมฮะ
ครับ ยังไงก็ตามเดี๋ยวรอติดตามได้ที่ เสียไม่ได้นะครับผมไปเยือนอย่างทางบ้านของเบอร์ลินครับ
ไอ้เหี้ยที่ปากดีนะมึงไอ้สัตว์ตรงกูดับดิ นี่ตรงนี้ตรงนี้
มึงทำเหี้ยอะไรได้บ้างอ่ะไอ้เหี้ยหัวส้มไอ้สัตว์
ปากดีเดี๋ยวมึงไอ้สัตว์มานี่ดิ อ่ะกูแหล่ง
เอายาวๆดิเอายาวๆดิ
ใจเย็นพี่ใจเย็น เหมือนเขา
โดนคาบ้านเดี๋ยวกูเอามึงคาบ้านด้วยไอ้เหี้ยแก๊งกาก
ต้องบอกว่า
รวมตัว
ว่าไงครับน้องชายมักกะเหว่าบอกเลยว่าเดือดขนาดนี้ว่าไงครับ
ผมเชื่อเลยว่าโอ้โหชลาแรงก็มา
เชื่อเลยว่าเดือดแน่ๆผมบอกเลยนะว่าเดือดมากๆเลยครับว่าเกิดการบัฟผมมันเกิดขึ้นหมดเลยว่าเต็มระบบมันจัดๆสำหรับเสียไม่ได้ต้องมาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงครับตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วยังไม่มีใครอุ้มตรงนี้แบบพยายามจะยื้อเวลากันนิดนึงครับ โอ้โห
ฝั่งไอ้แค่ฝั่งเมืองบอลออกไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวรอดูแน่นอนครับผมเชื่อว่า เบอร์ลินเนี่ยจะใส่สุดในตอนที่เขามาบุกบ้านของเบอร์ลินฮะผมเชื่ออย่างนี้เลย
ถูกต้องครับแล้วมาดูกันคร่าวๆนะครับ ก็ นะครับพี่ขออนุญาตหาสักครู่นึงครับตรงนี้มาครับมาดูว่าแมตช์เผื่อคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะเห็นดูแมตช์รับชมเดือดๆนะครับ วันที่เสียไม่ได้ไปเยือนเบอร์ลิน คือวันที่ 26 เมษายนครับ 26 เมษายน 26 April ครับเดือนหน้านั่นเองครับผม บอกให้เลยว่าแล้วพอดูกันว่าพร้อมลั่นแค่ไหนครับ
ใช่ครับนี่คอมเมนต์ก็บอกมาครับผมระวังเรื่องการบัฟหลุดครับเพราะว่าไปเบอร์ลินมันน่ากลัวตรงที่ว่าเขามีกฎนะครับผมต้องรักษากฎดีๆฮะ
ครับถูกต้อง
ไม่สามารถด่า
ว่ามันค่อนข้างจะเราจะโฟกัสกับเรื่องกฎระเบียบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งที่ไหนนะเพราะอยากให้มันอยู่เป็นเกมการแข่งขันที่เป็นสากลเพราะมันขึ้นตรงกับหลายประเทศมากๆไม่ว่าจะเป็น Star Town Familia Downtown Bacon Berlin ATK หรือว่า New World เลยครับผมบอกเลยว่ากฎถ้า ทางเสียไม่ได้ไปบัฟหลุดควยขออภัยครับบัฟหลุดอวัยวะเพศ บัฟหลุดอวัยวะเพศที่บ้านของเบอร์ลิน โดนปรับ เดือนนะครับ5 เอ๋อนี่ครับผมต่อหนึ่งคำนะ5 เอ๋อสมมติว่าเสียไม่ได้อุ้มที่นี่ไป5ประมาณ100 เอ๋อ บัฟหลุดหนึ่งคำโดนตัดเลยครับ5 เอ๋อครับผม บอกเลยว่า
ไม่คุ้มเสียเลยนะเอาจริง
ไม่คุ้มเสียจริงนะไม่คุ้มเสียจริงต้องระวังกันนิดนึงครับต้องมีสติกันมากๆนะสำหรับทางเสียไม่ได้เลยครับผม
ครับ
อะไร
ผมลากสามกันอะ
โอเคน้อง
ในส่วนของหน่วยงานก็ปัจจุบันไม่แน่ใจครับตอนนี้หน่วยงานมีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าจำกัดสล็อตไว้อยู่ที่50ครับผมฮอตำรวจอยู่ที่2ลำฮอหมอ1ลำครับ